อีซูซุสีดำ เจ็ดหนึ่งสองเก้า อยู่ด้านหลังสี่ล้อแดง ข้างหน้ามีสองคัน
พร้อมละพร้อมละ
ตามสี่ล้อแดงคณะหน้าสองศูนย์แปดนะถึงแล้ว คณะเดียว เนี่ยคณะที่สิบสามอ่ะเหลืออีกเหลืออีกเจ็ดคณะเนี่ย กำลังบูม
รุ่นพี่ที่อยู่ข้างบนนะครับรุ่นพี่อยู่ข้างบนระมัดระวังด้วยนะครับ รุ่นพี่อยู่ข้างบนระมัดระวังด้วยนะครับ
ฟัง ตอนนี้ เสียงเสียงนะคะ โอ้โหสุดยอดเลย